แดดฮ้อน ป้าควรนั่งในฮ่ม แต่ว่าคนเฮ็ดเพิ่นอยู่ในแดด สวัสดีนะคะ เสน่ห์ เสน่ห์ สาวตุ้ม สาวตุ้ม พามาเบิ่งเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เห็นบ่นี่ สู้ๆ ว่าซั่น ป้าลาวเคลียร์ข้าวเลยมา เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านำแหน่เด้อ บ่มีหม่องตั้งกล้อง วิถีคนทำนา สาวตุ้มเอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด แต่ว่ามันบ่พอคาว สองแดดมันก็ได้เก็บแล้ว สองแดดก็จะได้เก็บแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเสน่ห์ ขอบคุณสาวตุ้มคนงาม น้องปี น้องปี ไปแน่นี่ มาปี้ ปี้ ปี้ มาตากข้าว มาตากข้าวช่วยหน่อยนี่ เห็นไหมนี่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แดดเท่าไหร่ก็ต้องทน โอ้ย มันบ่แม่นแนวแล้ว มันบ่เห็นหงคอมเมนต์แหม น้องน่าน น้องน่าน แม่นบ่นี่ น่านนคร ถืกบ่น้อนี่ ถืกอยู่ ตาก็บ่เห็นหง <laughs> บ่ทันเฒ่าปานใดดอก ไม่ทันแก่เท่าไหร่แต่ไม่เห็นหุงนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์นะคะ กดไลค์ กดเลิฟให้ป้านี่เด้อ น้องยง น้องยง จอบหน้าจอบหลังบ่เห็นหมู่ขึ้น เอาจักหน่อยก่อนหน้าว่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์ ไผมาเปิดเพลงมาหยังอีก โอ้ บ่เป็นหยัง อันเพลงผู้แทน <laughs> ผ่าน ผ่าน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวป้าทยอยไปเลี้ยงงัวให้เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาทักทาย ป้าก็สิทยอย หนุ่มหน้ามนคนหล่อ เกี่ยวละไปเขา บ่เห็น เกี่ยวยังเขางามนั่น ตัวนี้เพิ่นอะไร เพิ่นตากเขา ป้าเพิ่นตากเขา ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าก็จะทยอยไปเลี้ยงงัวให้เด้อจ้ะเด้อ อันผู้บ่ทันมีงัวป้าก็สิทำเวลาให้ ขอบคุณนะคะ เอาน้ำมากินแหน่ว่าซั่น หัวสร้างว่าแต่ <laughs> อยู่ไสอยู่นาติ เกี่ยวข้าว โอ้ย เกี่ยวกัน เกี่ยวข้าวอยู่ท่ง เกี่ยวข้าวอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ป่าอยู่ดง นิวนิวนิว สวัสดีค่ะ ยายเล็กคนงามบ่นี่ ยายเล็ก น้องกา สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่าน เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุงเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอาเสียงลงบ่นี่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันล่ะ เจ้าของนี่ก็ได้ ฮ้อนแล้ว แดด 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 สู้แดดบ่ได้ดอกป้าเยา ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวได้พอข้าวบ่ ย่างข้ามเฮือนมา มานั่งถ่ายคลิป คันลูกค้ามาก็ต้องข้ามทางไปอีก พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณน้องสาวตุ้ม ขอบคุณน้องน่าน ขอบคุณน้องเบาใจ น้องกา น้องเสน่ห์ น้องนิว น้องปี้ <laughs> พี่นิว พี่นิว ไปแล้วนะ เออ มันนอน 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 ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณแปดไลค์แปดเลิฟ ขอบคุณแปดท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ